นี่
ครูจะไปไหนครับ
ครูจะเอาอันนี้ไปให้ยายปาครับ ยายปาซึ่งเป็นผู้พิการแล้วก็เป็นสาว เขินสาวเฒ่า
สาว
แล้วมองไม่เห็นเดี๋ยวเราไปเที่ยวหาเขาด้วยกันนะครับ
โอเค
อร่อยไหมลูก
เดี๋ยวกำลังจะเดินเอาก๋วยเตี๋ยวไปให้ คุณยายที่บ้านนะคะซึ่งเป็นสาวตาบอดนะ พอดีวันนี้เรามีเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวก็เลยจะต้อง แวะเอาไปให้ท่านซะหน่อย
คุณยายอยู่คนเดียวครับคุณยาย
อ๋อ
แล้วเขามองไม่เห็นจะมีหลานเอาข้าวมาให้
อ๋อ
อันนี้พี่สาวยาย
อ๋อท่านนั้นเหรอคะ
อันนี้คือพี่สาวเขา
พี่สาวของยายที
ครับ และใหญ่จะมีอีกคนหนึ่งคือน้องสาว เขาพิการเขาขาก็ด้วงหรือเปล่าขาด้วงหรือเปล่านิ้วเขาไม่ค่อยนิ้วเท้าไม่มี แล้วแกก็มองไม่เห็น
คือขาไม่มีนิ้วเท้าด้วยเหมือนเขา
นิ้วใช่นิ้วเท้ามันมีแต่สั้นมันมีสั้นๆนะครับ
ค่ะ
บางทีเวลาเราทำอาหารให้เด็กเวลาบางทีมันเหลือ
มองไม่เห็นด้วย ค่ะ
ไม่ใช่เหลือแบบเราเกลียดให้เขาแบ่งให้เขา
แบ่งให้ ค่ะ
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ใหญ่นี่แข็งแรงมากเลย
ค่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยค่ะเนาะ
<laughs> อร่อยค่ะ
<laughs> พี่ป๋า มันไม่นะครูเอามาให้ ชูเอาคิวไป หมูป๋า เอาคิวลูกไปเอาเนี่ยเอาคิวลูกเอาไปอยู่มันเดี๋ยวไปไว้ พี่ป๋าพี่ทำอะไร ยังไม่ตื่นเหรอ มากินก๋วยเตี๋ยว มีคณะจากกรุงเทพมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว นี่เป็นสาวเขาไม่เคยมีแฟน หมูป้าอันนี้คณะอยู่กรุงเทพ อยู่ลูกของไทย เนี่ยจี อยู่ลูกของไทยอยู่ลูกของไทย อยู่ของไทยก็เหลือก๋วยเตี๋ยวเขามาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว คณะจากกรุงเทพ พี่อะไรนะ
พี่อาร์ตกับพี่เบิร์ตค่ะ
พี่อาร์ตกับพี่เบิร์ต อันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่อาร์ตอยู่กรุงเทพน้องอาร์ต
อยู่กรุงเทพค่ะ
เนี่ยแต่เยอยู่ลูกของไทย เอาก๋วยเตี๋ยวยาเอาก๋วยเตี๋ยวบัว หนาวใช่ไหมเขาไม่เผาคือไม่จุดไฟให้เขากลัวมันไฟไหม้มันโดน
อ๋อเดี๋ยวไฟไหม้ช่วงนี้อากาศเย็น
เอาลูกชิ้น อุ้ยเจ๋
อืม
อยู่ของแท้อยู่ของแท้อยู่เขาพี่น้องอยู่กรุงเทพ พี่อาร์ตกับพี่เบิร์ต เนี่ยสิเจ๋ เอาละแกเอาละแกเจ๋ เนี่ยมือก็แขนก็ดุดขาก็ดู
อืม
น้าแบบแกบอกว่าเดี๋ยวจะเอากินยังไงให้กินคนเดียวนะ น้าแกตีเจ๋ เอาละแกหอ เอาละแกกินเองได้ไหม เดี๋ยวลองกินเองนะเอ็นดูมันแต่เวลาถ้าไปกินเองมันบางทีมัน
อืม
เอาลองอะลองกินดิ
มีช้อนไหม
ลองกินดิกินได้ไหม เอามือเอานี่อะ ฮะ ครูมานานแล้วครูมาหลายวันแล้ว เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเด็กพอเด็ก อ่ะ
นะ ไม่มีช้อน
ช้อนนี้ครับ
ช้อนมีไหมคะ ช้อนน่าจะง่าย คุณมีช้อน
ไปอยู่มาเนี่ยอยู่มาอยู่ด่างเนี่ย
ร้อนนะคะ อืม อุ่นๆหน่อย อืม
<laughs> กินข้าวน้องกินข้าวเสร็จหรือยังเนี่ย
อ๋อกินแล้วค่ะกินแล้วค่ะ <laughs> ถามว่าน้องกินแล้ว
<laughs>